หลักการช่วยชีวิตคนจมน้ำเวลาไม่ว่าจะกรณีที่เราว่ายน้ำได้หรือว่ายน้ำไม่ได้ ห้ามลงไปช่วยในน้ำเด็ดขาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูเคยบอกแล้วว่า เวลาที่คนจะจมน้ำอ่ะ มันจะมีอาการแบบตะเกียกตะกาย
ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับว่า เป็นการสมมุติเหตุการณ์นะครับว่าไปเจอคนจมน้ำหรือเพื่อนจมน้ำครับ ผมก็จะแจ้ง นักเรียน ทุกคนว่าสาระสำคัญของการช่วยชีวิตก็คือ ต่อให้เราว่ายได้หรือว่ายไม่ได้ เราห้ามลงไปช่วยด้วยตัวเองเด็ดขาด
ค่ะ ก่อนอื่นขอชื่นชมคุณครูนะคะ ในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในเรื่องการช่วยชีวิตนะคะ
การช่วยเหลือเมื่อเราเจอสถานการณ์จริง แน่นอนว่าบริบทของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน บางคนไม่ได้เล่นน้ำสระโดยสมบูรณ์ แต่บางคนไปเล่นน้ำสระที่เป็นแบบคลอง ดังนั้นจะไม่มีอุปกรณ์ ถ้างั้นขอเสนอแนะได้ไหมคะ เป็นการเสนอแนะดีกว่า เพราะว่า เสนอแนะโดยให้คุณครูจัดสองสถานการณ์ คือสถานการณ์แรกคือการสอนแบบเตรียมอุปกรณ์ให้เด็กแบบในคลิปอะโอเคค่ะ แต่สถานการณ์ที่สองขอเป็นที่แบบไม่มีอุปกรณ์ใดเลย แต่ให้อุปกรณ์อยู่ระแวกเดียวกันแถวๆนี้แหละ แต่ไม่ต้องมาจัดเรียง ให้เด็กตัดสินใจนะคะ
อยากให้คุณครูเน้นย้ำในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ให้เด็กสามารถใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ รู้ เขาเรียกอะไร ระมัดระวังภัยที่จะเกิดขึ้นกับตนเองค่ะที่เหลือก็ถือว่าโอเคค่ะ สมบูรณ์ดีมากค่ะ ขอบคุณ
การนิ่งเฉย การนิ่งเฉย เด็กบางคนเห็นสถานการณ์เพื่อนจมน้ำ ไม่กล้าแม้ที่จะเดินไปบอกผู้ใหญ่ ไม่กล้าที่จะไปพูดไปบอกไปร้องบอกใครก็เดินหนีไป ทิ้งเอาไว้นี่คือการนิ่งเฉย
ชื่นชมที่มีหน่วยการเรียนนี้ เพราะว่าในช่วงปิดเทอมนี้นักเรียนก็จะแบบเล่นน้ำเยอะมีข่าวเด็กจมน้ำเยอะก็เลย ดีมากที่ได้สอนเรื่องนี้ให้กับนักเรียนค่ะ